และสำหรับในคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปที่เรานะครับผมพูดง่ายๆว่าเรา stream อยู่นะครับผมแล้วเราก็ทำการเปิดไอ้กล่องเอฟเฟกเตอร์เนี่ยประมาณ 5 กล่องนะครับผมแล้วเราก็ทำการสุ่มเอฟเฟกเตอร์ในวันนี้ ซึ่งเอฟเฟกเตอร์ที่เราได้เนี่ยเราก็ได้มาจากการ แลกโทเค็นตรงนี้นะครับผมกับบางอันเนี่ยเราจะซื้อกับเอฟเฟกเตอร์ของ Blader ซึ่งเราทำไปแล้ว 3 อัน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้สภาพมันจะเป็นยังไงสำหรับในกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับผมสภาพเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า
มาแล้ว Cabal Ultimate Combo เปิดให้เติมแล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว ผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมายเว็บรับส่วนลด
เติม
Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแล จะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวลเกมถูกเข้าไว
เติม
ผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ
ที่อยากบอดแต่ก็ตัวแบตเสื่อมใครที่อยากบอดแต่ก็มือถือพังหรือว่าใครที่อยากบอดแต่ก็ติดโซเชียลสุดเกินปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเพียงแค่คุณมี UgPhone นั่นเองครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะช่วยให้คุณฟาร์มได้แบบทั้งวันทั้งคืนแม้ว่ามือถือจะพังแบตหมดหรือว่าเน็ตตัดไปแล้วตัวเกมก็ยังคงบอดให้คุณอยู่นั่นเองที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นแต่วันนี้เราขอแนะนำแพ็ค MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่1เท่าแต่สเปคมันสูงมากกว่าถึง3เท่านั่นเองครับบอกเลยว่าดีกว่าและสบายกว่าอย่างมากๆนั่นเองใครที่อยากสบายโหลดเลย UgPhone ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ มาครบแล้ว นะครับสำหรับไอ้กล่องตรงนี้มา เดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่า5กล่องสาธุกระจกทอง สักอัน2อัน เพราะมันมีหมดอายุด้วยนะมันไอ้กล่องไอ้ห่านี่มีหมดอายุด้วยนะ นี่ครับ กระจกทองก็2อันเขาบอกว่ากระจกทองง่ายอยู่นะสำหรับกระจกทองกล่องเอฟเฟกเตอร์ไปสาธุกระจกทอง2อันทีเถอะเพียง อุ้ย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 
ยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดมาเป็นขี้แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวัน
ไอ้เหี้ยสองอันไอ้เซต อูฟูฟุยหัวฟุยเวฟุยหัวฟุยอุบิมูบิโมซัด กิจกรรมนี้แหละมันจะทำให้ตองเป็นเศรษฐีหมูด้วยคำเดียววันนี้นะผมเราจะมาสุ่มเอฟเฟกเตอร์กันจริงๆอยากได้อีกอันหนึ่งแต่อีกอันหนึ่งมัน เป็นแวมไพร์เนาะผมว่า3อันที่ดีที่สุดคืออันนี้นะครับคือกิจกรรมนี้เราได้กระจกทองมาเนาะกระจกทองมานะครับเราก็จะทำการส่องเอฟเฟกเตอร์กันแต่ซูมเบสเนี่ยผมพูดได้คำเดียวว่าเราไม่สามารถซื้อมาได้เพราะว่าอันที่ยังไม่ได้ส่องเนี่ย350M พูดได้คำเดียวไว้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราเอาตามกิจกรรมมาก็ได้นะครับแต่ด้วยความที่2อันนี้เราต้องใช้อันที่ล็อกอันที่ มันไม่ผูกมัดเหตุผลเพราะว่า เผื่อแม่งติดของดีๆแล้วแม่งขายได้เว้ยเพราะฉะนั้นแล้วเราเลยจำเป็นจะต้องใช้เพราะว่ากระจกทองเนี่ยเราอย่ามัวตัวมัวตัวนะกระจกทองแพงมากนะบอกไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ลงยังวะไม่รู้ อันละ250 350M เลยนะเว้ย คิดดูที่เราเปิดกิจกรรมนี้มาเราได้มา2อันน่ะ เหมือนมูลค่า 500M ว้าว ไปแล้วล่ะก็ลุยกันเลยดีกว่าไป เพลงมา อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐี
อยากมีสุขมีเงินสะสม
ไป
ศิลปิน
เอาดูมเบดก่อน
แต่ว่าเกิดมาเป็นขี้แพ้ความฝันนั้น
ตั้ม โบ
วันใดไม่ช้าความฝันนั้น
กระโปกชิบหาย ต่อไปเราไปจี้กัน Intuition กันดีกว่า
อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา
ไป
แต่ว่าเกิดมาเป็นขี้แพ้ความฝันนั้น
โอ้ มันดีไหมวะ เนี่ย ต่อไป Art of Fierceness เฮ้ย ตันลีเดอร์ไอ้เหี้ย โอ้ มัน โอ้ย มันเป็นไงวะจานอาการเป็นไงวะ <laughs> อาการเป็นไงวะ อินทูคุ้มสุด แต่วิ่งไวกันระยะเวลาไหนเดียวกันวะ แต่ละโหแต่ระยะเวลาแม่ง1 วิเองอะจริงๆอินทูถ้าเป็น6-7มันเท่าไหร่อะเชี่ยไม่มีดวงเลยอะ เดี๋ยวดูอินทูระยะเวลาก่อนมันอินทูมันตันเท่าไหร่อะ3 วิถ้า6/7แม่ง2 วิ เฮ้ยวิ่งเร็วดีแล้วจาน ได้วิ่งเร็วสวยแล้วจานวิ่งเร็วมันเอาไปขายได้นะวิ่งเร็วอะ เห็นปะ จานเห็นปะคนส่วนใหญ่อยากได้ intuition เพราะวิ่งเร็วครับจาน แพง ผมว่า300อ่ะผมว่า300-400อ่ะมีขายได้อ่ะ ใช่300มีขายเพราะว่า intuition อ่ะผมว่าวิ่งเร็วอ่ะมันดี โอ้โหมันวิ่งโคตรไวครับจาน วิ่งแบบ วิ่งกับ berserker อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวดูการวิ่งไวของ intuition คือ mobile อะหลายๆคนเล่น mobile อาจจะยังไม่รู้ว่าการวิ่งเร็วของมันเวอร์มากเลยนะ เดี๋ยวดูนะ มันก็ไม่เจ๊งเราถือว่าได้ใช้เหมือนเราได้ของไม่มันก็ 75M ไอ้เหี้ย ดูนะปั๊บ ดูดิ เนี่ยมันวิ่งเร็วมากอาจารย์ มันไม่เร็วไหมมันเร็วไหม เนี่ยเร็วนะ งเนี่ยดูเดินดิ ไล่ขวดแบบ เลย ถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดีอย่างน้อยมันก็ได้1วิมาเพิ่มอะ ประมาณนี้ครับสภาพที่เราได้มานะครับผมคือ อย่างน้อยก็กระจกทองก็หามาฟรีเนาะ อันนี้แรก attack 32โคตรกระโปกอันนี้กระโปกมากนะครับ Doom Blade อันนี้ โคตรกระโปกเลย แล้วก็อันนี้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น Art of Fitness นะครับจะได้ Add Damage เพิ่ม220แล้วก็เวลาเพิ่มมา 1.5 วิ นะครับก็ถือว่า ก็มีใส่ในราคาที่ไม่ได้แพงมากอ่ะก็ถือว่าดีอ่ะ จาลองคิดภาพดูกระจกทองอันละ300เราจะเอามาใส่ยังไงถูกไหม ถ้าเทียบกับเงินที่เราเสียไปก็ไม่ได้แพงละมั้ง